ครับพอดีผมรู้จักกับดรพิมขวัญเนี่ยมา นานแล้วนะครับแล้วก็ทราบว่าดรพิมขวัญเนี่ยเปิดคลินิกเสริมความงามอยู่ที่โรงพยาบาล Navamin9 นะครับวันนี้ก็เลยมาเยี่ยมดรพิมขวัญนะครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับ
พอดีมีปัญหานิดนึงผมอะ ออกทีวีบ่อยนะแล้วก็ไป เสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ไม่ได้หยุดครับมันเป็นปัญหาของผมก็คือ มีหลายๆคนเห็นหน้าออกทางทีวีแล้วบอกว่าผิวหน้าหมองคล้ำมั่งอะไรพวกนี้ ก็เลยจะมาปรึกษาหมอช่วยฟื้นฟูสภาพผิวหน่อยนะครับอย่างวันเสาร์อาทิตย์ผมก็ไม่ได้หยุดไงไปนู่นไปนี่ไปนั่นตากแดดบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยจะมาหาคุณหมอเพื่อที่จะลองดูว่ามีวิธีไหนแบบว่าฟื้นฟูสภาพผิวบ้าง
ครับสำหรับที่คลินิก Vital Glow ของเรานะครับจะมีเทคโนโลยีที่เราเรียกว่า Hycoox Classy Glow Skin นะครับเป็นเทคโนโลยีจากเกาหลีครับซึ่งประโยชน์ของมันเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถบริหารยาให้ยาเนี่ยสม่ำเสมอได้ทั่วทั้งบริเวณใบหน้าเข็มที่เราใช้จะเล็กมากครับทำให้อาการเจ็บเนี่ยน้อยลงมากอาการพักฟื้นน้อยลงมาก ยากระจายได้อย่างทั่วถึงครับเหมาะสำหรับคนที่กลัวเข็มกลัวเจ็บแล้วก็ได้ยาที่ดีมีประสิทธิภาพกระจายได้อย่างทั่วถึงครับ
อืม
ใช่ครับแล้วก็จะทำให้ผิวหน้าเนี่ยขาวใสแล้วก็เรื่องของฟื้นฟูเนี่ยช่วยได้ดีมากครับ
คือที่ผมแปลกใจเนาะมาปุ๊บเขาเจาะเลือดเลยคือไอ้เครื่องนี้มันยังไงครับมันเอาเลือดผมไปทำอะไร
เครื่องนี้นะครับก็คือที่เราเจาะเลือดเนี่ยมันจะสามารถไปทำเป็นสิ่งที่เราเรียกว่า PRP หรือ PLATELET RICH PLASMA ได้ครับโดย PRP เนี่ยมันก็จะเป็นเลือดของเราเองแล้วก็จะมีพวก
อ๋อ
growth factor หรือสารกระตุ้นการเจริญเติบโตต่างๆพวกนี้นะครับ
อืม
ถ้าหากเราฉีดไปที่บริเวณใบหน้าหรือหนังศีรษะก็จะช่วยบำรุงให้เกิดการฟื้นฟูขาวกระจ่างใสหรือถ้าหากฉีดบริเวณศีรษะเนี่ยก็จะลดการหลุดร่วงได้ครับ
อ๋อคือเลือดหลอดหนึ่งที่เอาไปจากผมเนี่ยนะบำรุงทั้งผิวบำรุงทั้งหน้าบำรุงทั้งเส้นผม
ใช่ครับ
โอ้โห มันครบสูตรนะ
ใช่ครับ แล้วก็ที่ของเราล่ะครับ PRP เนี่ยก็จะมีเทคโนโลยีขั้นกว่าก็คืออาจจะมีการผสมของไบโอตินซึ่งเป็นสูตรสำหรับผมโดยเฉพาะหรือว่าจะมีหลอดเป็นพิเศษครับเป็นหลอดที่เราเรียกว่าไบโอทิว
อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยจะได้เป็นสารสกัดที่เข้มข้นกว่า PRP ทั่วไปครับ
ครับ อ๋อที่น้องพิมพ์เขาบอกว่าเขามีสูตรพิเศษสูตรลับอะไรของเขาเนี่ยก็คื
ใช่ครับ
อเทคนิคพวกนี้แหละ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับงั้นผมต้องทำอะไรต่อครับ
อ๋อถ้างั้นเดี๋ยวถ้าหากคุณเจมส์เจาะเลือดแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวก็เหลือแค่
ครับ
ป้ายยาชาแล้วก็เดี๋ยวรอจะได้
ครับ
ลงมือกันเลยครับ
ได้ครับครับตอนนี้ผมก็พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวมารายงานให้ฟังว่าผลจากการทำเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้คุณหมอก็ ดำเนินการฉีดนะครับเครื่อง Hycoox นะครับแล้วก็ดำเนินการ ฉีดแบบ PRP นะครับเรียกว่าทำทั้งหน้าแล้วก็ทำการรักษา เส้นผมนะครับคือไปกระตุ้นหรือว่าบำรุงรากเส้นผมให้ เส้นผมเนี่ยมีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับความรู้สึกตอนนี้ก็หายเจ็บแล้วนะมีเจ็บไหมมันก็เล็กน้อยนิดหน่อยนะครับเพราะว่าคุณหมอเนี่ยเขาฉีด ทายาชาให้นะครับก็เลยบรรเทาความเจ็บได้ดีนะครับแล้วก็เข็มเขาเนี่ยมีขนาดเล็กมากนะครับแล้วก็แทงเข้าไปทีหนึ่งก็จะแทงครั้งละ9เข็ม9จุดนะครับก็ ถามว่าเจ็บไหมก็นิดหน่อยนะครับไม่ถึงกับเจ็บมากนะครับก็พอทนได้นะครับ เปิดประสบการณ์ครั้งแรกครับกับการฉีดสเต็มเซลล์นะครับด้วยเครื่อง Hycoox นะครับเจ็บเล็กน้อยนะครับแต่ทนได้นะครับเพื่อความหล่อนะครับคือต้องบอกก่อนว่าเป็นทนายความเนี่ยนะครับแล้วก็ผจญกับความเครียดนะครับแล้วก็อายุที่มากขึ้นนะครับก็ต้องหาอะไรที่แบบว่าฟื้นฟูสภาพผิวนะครับเพื่อ บรรเทาหรือว่า รักษานะครับผิวหน้าที่อ่อนวัยนะครับให้อ่อนวัยลงนะครับ ก็ใครสนใจก็เชิญนะครับที่คลินิกไปปรึกษาคุณหมอเอิงได้นะครับคุณหมอใจดีนะครับ